ครับตอนนี้บ่าวแจ็คก็ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคเราเรียงกันนะครับตอนนี้ก็มาฝึกมาทำครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมก็ตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับ เอาไปนะครับตอนนี้ช่วงสนามนี้เราใช้แค่เกียร์1เกียร์2นะครับ เราก็ตามครูฝึกเข้าไปนะครับ
ตัวออกลองยืนนะครับยืนแล้วนั่งนะครับหาจุดกึ่งกลางดูนะครับปลายเท้าไม่สอดไว้ใต้คันเกียร์นะครับมือด้านซ้ายพอเข้าเกียร์แล้วมือออกจากคลัตช์เลยนะครับไม่ต้องไปหักคลัตช์ไว้นะครับ
ขับตามไปตามไปตามไปสนุกสนุก <laughs> เนี่ยครับเราก็มาฝึก basic เบอา ฝึกความคล่องตัวนะครับสำหรับรถ Bigbike นะครับท่านผู้ชม นี่อ่ะโอ้โห ดีนะที่บ่าวแจ็คมา เนี่ยครับเราก็มาฝึกเป็นทักษะของเราเนาะ ขับขี่ด้วยความใช้สมาธิดูซอยเล็กซอยน้อย <laughs> ซอยเล็กซอยน้อยเนี่ยครับท่านผู้ชม นี่มีกระตุกกระตุกนิดหน่อย กระตุกกระตุกนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม
มองไปฝั่งโน้นเลย มองมาที่ผมเลยมองมาที่ผมเลย มองมาที่ผมเลย
คือขับรอบแรกเนี่ยมันจะตื่นเต้นกันอยู่นะครับท่านผู้ชมเพราะเรายังทำความเคยชินของมันนะครับ เดี๋ยวพอเราขับคล่องตัวแล้วมันก็จะเกิดการเคยชิน โอ้ยสนุกโว้ยสนุกโว้ย <laughs> ไม่รู้จะชนกลวยตอนไหนนะ เนี่ยครับ ไม่รู้จะชนกลวยตอนไหนนะครับท่านผู้ชมก็ลุ้นๆดูนะครับ มันจะแคบแคบแล้วก็หักศอกอะไรประมาณนี้ครับตามที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ
เข้านู่นครับ ไปเข้านู่นเลย
ว้าย <laughs> รอบหนึ่ง ผ่านไปแล้วหนึ่งรอบนะครับท่านผู้ชม รอบที่สองรอบที่สอง <laughs> บอกได้เลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับคนที่ออกรถที่ศูนย์มิตรยนต์นะครับ Honda Big Wing นะครับ มาอบรมได้ฟรีเลยนะครับ และก็มาเรียนฟรีด้วยครับขับรถฟรีด้วยครับม่วนขนาด ม่วนแตะม่วนว่า ครูฝึกเขาก็ควบคุมดูแลใกล้ชิดนะครับ สุดยอด สนามตอนนี้ก็คือหลังมิตรยนต์นะครับบางสะเลนี่เองครับพัทยาครับ แถวสัตหีบนะครับระหว่างอะครับ
รอบเดียวนะครับอีกรอบเดียว รอบเดียว ส่งคันเร่งเลยครับส่งคันเร่งเลย
รอบที่2นะครับตอนนี้จะเป็นรอบที่3แล้วนะครับ เนี่ยครับทุกคนก็ขับเป็นกันหมดนะครับมันแล้วแต่ทักษะของใครของมันเนาะความคล่องตัวของใครของมันนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ด้วยนะครับท่านผู้ชม
ตั้งตรงรถตั้งตรงเปิดคันเร่งเลยเปิดคันเร่งเลย
โอ้โหเสียงรถมันเชียว
สายตามองไปนู่นเลย จอดซ้ายขวาได้เลย จอดซ้ายขวาได้เลยแตะซ้ายขวาเลยครับแตะซ้ายขวาได้เลยครับแตะซ้ายขวาเลย ครับจอดดับเครื่องเลยครับแล้วเชิญด้านนู้นเลยครับเครื่องยืนรออยู่แล้ว แล้วดับเครื่องเลยครับ เอาหมวกกันน็อกไว้ที่รถก็ได้นะครับใครจะหิ้วไปก็ได้นะครับหมวกกันน็อก เชิญด้านนู้นเลยครับด้านขวามือผมเลยครับมีเพื่อนยืนรออยู่แล้วครับ จอดเลยขาสองจอดเลยครับ จอดรถเลย ครับครูฝึกประจำรถเลยครับ
เชิญครับ
มัน
สนามเมื่อกี้เป็นไง เริ่มมันแล้วนะเดี๋ยวบ้านจะเปิดทางตรงให้บิดคันเร่งกันหน่อยนะพอเจอโค้งก็ช้าๆแล้วกัน นะครับ นะ ตรงนี้ที่เข้ากัน
GoPro
ค่อนข้างจะยาก
ถ่ายบรรยากาศ
กับจุดตรงนู้นใช่ไหม
แล้วก็หยุดไว้
นะครับเดี๋ยวผมแนะนำเพิ่มนะครับเพราะว่า บางคนเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าถ้าก้มหน้าก้มตาขับอ่ะ พอเราเลี้ยวไปแล้วเนี่ย ไปเจอโค้งที่มันใกล้ๆกันเนี่ยไปไม่ได้เลย ถูกไหมฮะการตัดสินใจของเราก็สำคัญ นะครับนะอย่างที่ครูจรตะโกนมาบอกเรา เกียร์พี่ใช้เกียร์อะไรกัน มีใครใช้2ไหมถ้า2ได้650รอบมันจัด ฉะนั้นเวลาพี่2ปุ๊บเนี่ยมาเลี้ยวรอบมันจัดมากยิ่งกำคลัตช์ยิ่งปล่อยมันยิ่งโดดเลยฉะนั้นวันนี้เอาเกียร์หนึ่งก่อน จะฝึกพี่ในการที่พี่ไม่ใช้คลัตช์ไม่ใช้เบรกในการเลี้ยว ต้องให้ได้ นะครับถ้าพี่เลี้ยวไปแล้วเนี่ยนะครับถ้าช้าเนี่ยไม่เป็นไรเรากำคลัตช์ได้ถูกไหมฮะแต่ถ้าพี่เลี้ยวไปแล้วจะดับเมื่อกี้นะก็กำได้แต่อยากให้วันนี้ให้ได้จริงคือถ้าเลี้ยวแล้วพี่
Drive
ไม่กำเบรกไม่กำคลัตช์เลยเนี่ยหลายๆรอบวันนี้ถ้าทำได้เนี่ยถือว่าพี่ค่อนข้างจะดีขึ้น นะครับมันจะดีมากเลยนะครับเมื่อกี้เห็นไหมครูกิ๊ฟขี่รถ
Stand by and then to the trick.
ไม่ใช้เลย นะครับฉะนั้นเดี๋ยวให้ครูกิ๊ฟขี่รอบหนึ่งก่อนนะครับตรงนี้วนนะฮะท่าทางขับขี่ที่ผมมาแนะนำเมื่อเช้าสำคัญ นะครับ ถ้าแขนพี่ยังตึงอยู่นะครับสายตาพี่ยังก้มอยู่นะครับนะยังห่วงการใช้เบรกใช้คลัตช์อยู่เนี่ยบางทีเรายังปรับไม่ได้รู้เข้าใจ basic แต่เนี่ยผมบอกก่อนนะฮะวันนี้ดูครูกิ๊ฟขี่ก่อนนะเนี่ยวนตรงนี้นะครับครูกิ๊ฟขึ้นรถครับ
ขอแบบผิดวิธีก่อนนะครับ ผิดวิธีไม่ว่าจะเป็นท่าทาง is wrong body language yeah เป็น
เอาไป ผิดก็ ได้
right the wrong first
ที่ขับเมื่อกี้นะครูกิ๊ฟวนให้หน่อยหลบนะครับ
ถ้าก้มมองนะครับ แล้วแขนตึงเนี้ย
นะครับแล้วบางคนก็กำคลัตช์ไว้เงี้ยบางทีนะถามว่ากำได้ไม่ได้นะในความเร็วต่ำนะครับนะ บางคนเลี้ยวไม่รู้จะใช้เบรกหน้าเบรกหลังดีไหมยูเทิร์นอ่ะพี่ใช้เบรกอะไรกัน บางคนก็เบรกหน้ามั่งหลังมั่งนะใช่ไหมปนกันมั่วเลยเพราะเราไม่รู้นี่ถูกป่ะเดี๋ยวผมแนะนำให้เนี่ยแบบผิดนะครับนะเอาแบบถูกอาจจะกิ๊บไปวน แต่ไม่ใช้คลัตช์นะครับใช้แค่คันเร่งนะครับนะ สายตามองครับขาหนีบนะปลายเท้าดูนะครับ นะเปิดคันเร่งเดียวนะฮะ
อันนี้จะเป็นท่า lean out นะครับ
ยังไม่ต้องสอนลีนเอาอะลีนวิทย์ก่อน
Lean with จะเป็น
วิทย์มาก่อนธรรมดาเนี่ยเอาครับปกติแต่พี่เลี้ยวทางไหนพี่ก็เอ็นรถไปนิดนึงเห็นไหม เดี๋ยวผมจะแนะนำท่าฝึกตอนนี้ก่อนช่วงเช้านะครับ เป็นการฝึกเรื่องของการใช้คันเร่ง คืนคันเร่ง แล้วก็เบรกหน้าหลังพร้อมกันโดยที่เราจะไม่ให้เราโดยที่ไม่ให้รถดับ อยู่ที่เกียร์2ไม่ต้องเชนเกียร์ นะครับออกตัวมา1 2ปุ๊บคืนคันเร่งครับแล้วก็เบรกครับโดยที่จะไม่ต้องไม่เลยเกินนี้ครับ ไว้เนี้ยสีแดงเนี่ยนะ ล้อหน้าห้ามเลยนะ อันนั้นจุดสตาร์ทนะสีเขียว มีฝั่งนี้กับฝั่งนู้นนะครับนะฝึกตรงนี้ก่อนนะครับเล็กพอเราออกตัวมาปุ๊บ1ใช่ไหมพอเร่งมาปุ๊บ2แล้วก็กอคันเร่งมาครับตอนนี้จังหวะนี้พี่ต้องกะเอาเองว่าพี่จะคืนคันเร่งตอนไหนเพื่อไม่ให้เลยกลวยนี้ นะเท้าด้านไหนลงครับ เอาซ้ายลงนะเอาซ้ายลงก่อนเพราะขวานี่เราต้องใช้กันเบรกด้วย นะครับ
The first time, yes, we show about no ABS and brake. The
ฟอนอ่ะ กิฟมาก่อนครับครูกิฟมาก่อน โอ้ไม่ยกเลยแม่มันล็อกเลย นี่เบรกหน้านะ มา เห็นไหม ถ้าครูกิฟใช้เป็นเนี่ยมันจะสั้นกว่าไหม แต่ข้อเสียมันก็คือถ้าเบรกไม่ดี ถลายแล้วล้อบางทีท้ายกระดกเลยนะตีลังกาเลยนะ
จะสาธิตเบรกหน้าพร้อมกันเลยนะครับ
การใช้เบรกหน้าหลังพร้อมกันนะครับเราต้องใช้เบรกหน้ามากกว่าเบรกหลังนะครับประมาณสัก70
เบรกหน้าพร้อมกันนะครับรอบนี้นะครับ
30หรือ60 40เนี่ยครับนะเบรกหน้าต้องใช้เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเบรกหลังเนี่ยมันจะไม่อยู่ นะครับนะ เพราะอะไรเดี๋ยวให้ดูครับมาครับ ครูกิ๊ฟมาก่อนหน้าหลังพร้อมกันมา นี่ก็50เนี่ยนะ ถ้ามีมาเป็นร้อยเนี่ยเข้าไปนู่นนะครับมา นะครับ
ไปอยู่ฝั่งนี้ ตามไปเลยครับ ตามไปอยู่ฝั่งนี้ให้หน่อย
ครับตรงนี้ก็จะฝึกแบบว่าไอ้เบรกหน้าเบรกหลังพร้อมกันนะครับแล้วก็คลัตช์นี้ค่อยจับตอนที่เราจะจอดนะครับ คือให้เบรกหน้าเบรกหลังพร้อมกัน คลัตช์นี้ไม่ต้องจับนะครับตอนช่วงเบรกอะครับพอใกล้รถจอดแล้วเราค่อย จับคลัตช์ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
คนนี้นานคุณอ่ะ เหมือนเคยเจอเคยมาเรียนบ่อยใช่ไหมเมื่อก่อน
ไม่ครั้งนี้ครั้งแรกครับ
หรอ คุณหน้าคุณพี่มากเลยอ่ะ
คุ้มครับคุ้มครับที่ได้มาที่นี่นะครับมิตรยนต์พัทยานะครับโรงเรียนสอนขับรถโดยการอบ รับรองของนะครับกรมการขนส่งนะครับ
เกือบดีแล้ว
ว้าวว้าวว้าว
เพิ่งรีบคว้าครับนะเราก็เปิดนี่ก็รอให้รถเกิดอาการกระตุกก่อนแล้วค่อยคว้า
โอเค
โอเค
โอเคครับ
ได้เลยเบรกแต่ว่าไม่ได้เบรกอยู่เหมือนตรงนี้ใช่ไหมเบรกเพื่อจะเลี้ยว
โอเคเยี่ยมครับไป
เยี่ยมแล้วเห็นไหมเขาบอกว่าเยี่ยมแล้ว ขับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะมีประสบการณ์ขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ครูฝึกบอกว่าเยี่ยมแล้วอ่ะ <laughs> อันนี้ก็ฝึกเบรกทั้งหน้าทั้งหลังนะครับท่านผู้ชม เบรกหน้าทั้งหลังเราก็ไม่ต้องเหยียบ กำคาดนะครับแล้วก็มากำคาดตอนที่รถจะจอดนะครับ
โอเคดีคู่เลยไป
ครับโคตร ผ่านผ่านผ่าน ขับรถ Bigbike ไม่น่ากลัวอย่างที่ท่านคิดนะครับ มันก็มีเกียร์เหมือนกันเนาะมีคลัตช์เหมือนกันนั่นแหละครับ ครับตอนนี้ก็ได้ถึงเวลาพักเที่ยงนะครับแวะกินข้าวครับ จากศูนย์นะครับเขาบริการถึงอาหารฟรีด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าอาหารมื้อนี้อะไรนะครับ ติ๊กตอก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  อันนี้อาหารเช้าเมื่อเช้าก็ยังมีอยู่นะครับกินไม่หมดนะครับ ก็ทีนี้ก็เลือกเอานะครับ ไก่กระเทียม ผมก็ขอข้าวผัดครับ ขอบคุณครับ มาแล้วบอกเช็คเอาข้าวผัดนะครับ กินข้าวผัด อากาศร้อนๆนี่ต้องกินแบบไม่ต้องเผ็ดอะไรมากมายนะเดี๋ยวมันก็จะร้อน โอเคเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันนะมากินข้าวด้วยกันครับ โอ้เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูหน้าตาข้าวก่อนทีเนาะ นี่โอ้โหมีข้าวไข่ดาวด้วยนะครับท่านผู้ชม มันมีหลายอย่างนะให้เราเลือกนะมีกะเพราอะไรประมาณเนี้ยก็มีไข่เจียวแต่เราจะขอเลือกเป็นข้าวผัดนะครับ โอเคเราจะกินก่อนเนอะ
คนที่ขี่ racing มาจะเป็นอย่างนี้ครับจะไม่ ลงเลยขี่ออกติ๊กมาปึ๊บมีลูกระนาดหรือหลุมขวางเนี่ยครับ
โอ้โห มาอย่างนี้เลยเหรอ
สปอร์ตรอบเดียวพอ
มาอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย ล้อเบาแจ็คจะพังเปล่าเนี่ย
ห้ามปิดคันเร่งเด็ดขาดนะครับห้ามปิดถ้าขี่มาแล้วปิดคันเร่งดิ
<laughs>
ถ้าเราขี่มาปุ๊บแล้วเราไม่เปิดคันเร่งต่อเราปิดคันเร่งปุ๊บรถมันจะดับ นะครับรถมันจะดับ ถ้าเกิดเรามาเร็วๆเรียบร้อยเลยใช่ไหมครับเรียบร้อยเลยมันจะดีดเลยดีดสลัดเลยนะครับไปแล้ว
ไม่ต้องช้ามากครับ ใช้คันเร่งช่วยหน่อย ใช้คันเร่งช่วยนิดนึง ถ้ามันช้ามากเราจะเสียจังหวะ ดีครับ
ครับตอนนี้นักเรียนก็ช่วยกันเก็บกลวยนะครับเรียนจบแล้วนะครับเรียนเสร็จเรียบร้อยก็ เคลียร์สถานที่เคลียร์พื้นที่ เกลี้ยงเลยนะครับ กรวยเล็กกรวยหน่อยกรวยใหญ่ ก็มารวมๆกันตรงนี้นะครับ ม่วนครับท่านผู้ชม ม่วนแท้ม่วนว่าถึงมันจะร้อนนะครับแต่มัน มากประสบการณ์นะครับได้ประสบการณ์ดีๆเนาะ สุดยอดนะครับ ขอบคุณนะครับครูฝึกนะครับ ที่ให้ประสบการณ์พวกเรานะครับ
ตอบแบบสอบถามรบกวนตอบให้ครับ
เดี๋ยวบ่าวแจ็คไป กรอกใบสอบถามอีกนะครับ แบบสอบถาม โอเค แล้วก็จะได้ใบประกาศเลยนะครับท่านผู้ชมเราได้ใบประกาศว่าเราผ่านการอบรมและก็ฝึกแล้วนะครับท่านผู้ชมเก่งก็ครับเก่งเก่งเนาะ <laughs> เดี๋ยวบ่าวแจ็คไปเอาใบสอบถามเอนี่กัน พึงพอใจเนี่ยประมาณเนี่ยครับ เนี่ยครับ ขอบคุณครับ นี่ แบบฟอร์มประเมินผลการฝึกอบรมนะครับ
วันนี้ได้มาเรียน basic ได้ความรู้กลับไปได้ เอาไป ปรับปรุงในการขี่ขับขี่บนถนน ให้มันปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
โอเค สั้นๆ ไม่ใช่อะไรหรอกตื่นใหม่ ไม่เคยจับนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับจากที่ผมได้ประ
คุณชัชวาลนะครับแสนลักษณ์ คุณแค้วนะครับไมค์ขุนทศ คุณยุทธนาลีเทียมนะครับ คุณพนม